อ๋อสวัสดีครับ อยู่กับผมรถไถซิ่งสกลนครไทย วันนี้จะเก็บรถนะครับ จะเก็บรถใกล้ๆเสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับ เก็บรถกันดีกว่าครับ จะไปเดินครับ อันนี้สวนน้ำครับสวนน้ำ อันนี้ก็สวนน้ำป่าโคตร สวนน้ำป่าโคตร เอารถเก็บดีกว่า ไปเลยครับเอารถเก็บดีกว่า เดินไปไปไปด้วยกัน รถเก็บรถเก็บดีกว่า ผสมทาเก็บรถ ทาเก็บรถแบบไหนแล้วคอยติดตามมาดู คอยติดตามมาดู คอยติดตามมาดูว่าเก็บต้นแบบไหน ผมจะเก็บรถเองครับ เดี๋ยว เดินหาทั่วก่อน เดินหาทั่ว นี่ก่อนครับ เดินไปเดินไป ไอ้เนี่ยรถโรงเรียนครับโรงเรียนโรงเรียน